ขั้นตอนการลงทะเบียนผู้รับงานอิสระในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันคนทำงาน การเข้าใช้งานบนเว็บไซต์คนทำงานมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนดังนี้นะครับ เพียงแค่เปิดหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนทำงาน ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กดเข้าใช้งานระบบ กดลงทะเบียน ระบบจะพาเข้าสู่หน้า ดี จี เอ Digital ไอ ดี ของกรมการจัดหางาน หากผู้ใช้งานมีบัญชีบน ดี จี เอ Digital ไอ ดี ของกรมการจัดหางานอยู่แล้ว ก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งานให้กดลงทะเบียน และดำเนินการตามขั้นตอนไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อเลือกใช้บริการคนทำงาน โดยกดคลิกที่แบนเนอร์ ระบบจะพาไปที่หน้าลงทะเบียน โดยให้กดเลือกผู้รับงานอิสระเพื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสมัครเป็นผู้รับงานอิสระบนระบบคนทำงาน โดยอธิบายตัวตนของคุณให้โดดเด่นน่าสนใจเกี่ยวข้องกับงาน และสามารถระบุประวัติการศึกษา การฝึกอบรม ประสบการณ์การทำงาน ทักษะ ความสามารถ และอื่นๆ เพื่อช่วยให้ผู้ว่าจ้างตัดสินใจจ้างคุณ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว กดส่งข้อมูล เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาพิจารณาอนุมัติเป็นเวลา สอง วันทำการ โดยระบบจะแจ้งผลการอนุมัติให้คุณทราบทางอีเมลนะครับ เมื่อได้รับการอนุมัติแล้ว ผู้ใช้งานสามารถสร้างประกาศงานของตนเองได้เลย ผู้รับงานอิสระสามารถลงประกาศขายงานตามหมวดหมู่งานที่คนทำงานจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว หรือสามารถลงประกาศงานตามความถนัดอื่นๆที่หลากหลายตามความสามารถในการทำงานของคุณ ผู้รับงานอิสระสามารถคุยรายละเอียดและเสนอราคากับผู้ว่าจ้างได้ทันทีทางช่องแชทเมื่อผู้ว่าจ้างทำการติดต่อมา เมื่อพูดคุยตกลงรับงานและผู้ว่าจ้างขอใบเสนอราคา ผู้รับงานอิสระต้องสร้างใบเสนอราคาส่งให้ผู้ว่าจ้าง พิจารณาตรวจสอบและอนุมัติจ้างงานนะครับ เมื่อผู้ว่าจ้างอนุมัติใบเสนอราคาแล้ว ผู้รับงานอิสระสามารถเริ่มต้นทำงานให้ผู้ว่าจ้างได้เลย เมื่อทำงานเสร็จแล้วให้กดแจ้งงานสำเร็จ หรือขอขยายระยะเวลากับผู้ว่าจ้างได้ หากยังทำงานไม่เสร็จ โดยต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ว่าจ้าง หากว่าผู้รับงานอิสระไม่ดำเนินการใดๆในระยะเวลาที่ตกลงกัน ระบบจะยกเลิกหลังจากเกินกำหนดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะไปแสดงเป็นสถิติการทำงานที่สำเร็จและไม่สำเร็จมีผลต่อการตัดสินใจของผู้ว่าจ้างงานรายอื่นๆ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ส่งงานให้ทันตามกำหนดที่ส่งนะครับ เพื่อให้ได้คะแนนการรีวิวจากผู้ว่าจ้าง และมีเปอร์เซ็นต์งานสำเร็จสูง เมื่องานเสร็จสิ้นแล้ว อย่าลืมอีกข้อสำคัญคือให้เรตติ้งและรีวิวผู้ว่าจ้าง เพื่อให้คะแนนผู้ว่าจ้างสำหรับการจ้างงานนี้ หาช่างแอร์หาแม่บ้าน หาคนทำสวน หาคนทำงานด่วนๆได้ที่คนทำงาน เข้าเว็บไซต์คนทำงานหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ Android หรือ iOS โหลดเลย รออะไรล่ะ